ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับ เพชรตาปีกับมอลลี่นะครับนักชกจากอังกฤษเพชรตาปีนั้น ต้องบอกว่ากระดูกประสบการณ์เหนือกว่าแล้วครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์เท่ากัน ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ อายุยี่สิบเก้าต่ออายุยี่สิบนะครับ เพชรตาปีนั้นหกสิบเอ็ดไฟต์ชนะสี่สิบหกแพ้สิบสี่เสมอหนึ่งครับ ส่วนมอลลี่นั้นสิบเก้าไฟต์ครับชนะสิบสี่แพ้สี่เสมอหนึ่งครับ เรื่องกระดูกประสบการณ์นี่แน่นอนก็ว่าอยู่ที่เพชรตาปีจากแบงค์ดอนเมืองนะครับ นักชกจากพังงาครับ ปัจจุบันนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ นะครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ ในขณะที่ มอลลี่ครับนักชกจากอังกฤษ เป็น ลูกศิษย์ของ จอมภพเกียรติพลทิพย์นะครับ
อืม
จากมาจากลอนดอนครับ แล้วมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ ที่มีโรเบิร์ตคอปนะครับ ดูแลอยู่โรเบิร์ตคอปนี่เป็น พี่ภรรยา
อืมอืม
ของเอ่อ จอมภพนี่เป็นน้อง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 ภรรยาของ
อ่า จะจะ อ่าจะมีอีกคนหนึ่งใช่ไหม
เออ
ที่ว่าเก่ง
เออเป็นน้องภรรยาของของโรเบิร์ตคอป
ๆอืม
คือโรเบิร์ตคอปไม่ได้พี่สาวของจอมภพนะครับ
อ่า
อ่า
อ่าแล้วครับจงดูบอกว่าความเก๋าช่วยได้หรือเปล่าครับ
อ่า
อ่าเพชรตาปีจ่าแบงค์ดอนเมือง นี่ นักชกจากจังหวัดพังงาครับ อ่าก็เก็บตัวซ้อมอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็กลับมาลงมาที่
อืม บาง
บางเทา muay thai เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
อืม
ก็บอกว่าเก็บตัวไว้ชกซีเกม
โอ้โห
อ่าซีเกมปลายปีนี้ที่ประเทศไทยครับ
อ่า ไม่ธรรมดาแล้วครับดูลีลาการไหว้ครูของเธอเสียก่อนครับ อ่า
นี่ก็บอกว่าเก็บนักชกต่างชาตินี่มาเยอะนะครับเพชรตาปี
อืม
แต่วันนี้นี่ไม่ง่ายนะครับอ่าเจมอลลี่นี่ นี่เขาบอกว่าสไตล์ดุดันเหลือเกิน
พิไลวันกาญจนะก็เป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที
คู่แรกพี่อ้น
อืมอืม
พลิกความคาดหมายเล็กน้อยครับ
อืม อ่า
<laughs> ดูว่าเกาะติดคิดตังไปแล้วนี่
อ่า
ที่ไหนได้ครับ
Patong Fight Night นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
มวยไทยไก่เดือยครับทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ทำเอาหัวหน้าคณะอย่างไบรอันนี่โอ้โหครับ แกพูดไทยปลอเลย <laughs> เขยชัยภูมิ
อ่า
เรามาดูคู่ที่สองครับ ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับ Patong Fight Night นี่ครับโอ้โห
โอ้โห เปิดเกมใส่ทันทีครับมอลลี่ไม่ปล่อยให้ทางฝั่งของเพชรตาปีนั้นได้ตั้งตัวครับอือหือ อ่าเพชรตาปีวางแข้งขวาขยับอือหือ มอลลี่
นี่สมครับแกบอกว่าดุดันครับอืมแล้วก็มาจริงครับเปิดเกมชนครับโอ้โหเจอแข้งขวา
อืม
อืม
เอาละครับเริ่มใช้แววความเก่าให้เห็นแล้วครับจังหวะเตะขวาแล้วโหนตัวขึ้นไปครับมอลลี่ถีบขวา ระวังแข้งซ้ายพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับมอลลี่
นี่ครับโอ้โห สายหน้าครับ
อืมฮึ อ่า เพชรตาปีนั้นพยายามจะเน้นเลยครับแต่มอลลี่นี่ไม่สนครับดูครับ
คือ คือชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ
เออ
เพชรตาปีนี่ก็พยายามจะดึงเกมให้ช้าหน่อยครับ
อืมฮึ โอ้แล้วมอลลี่แกโอ้โหมีแข้งขวา เผลอแล้วก็มีถีบซ้ายแล้วมีแข้งซ้ายหน้านะครับโอ้โหซ้ายหน้าของเพชรตาปีแล้วถีบขวามากระแทกหมัดแยบครับอือ
เอาละครับไม่หนีเหมือนกันครับต้องไม่หนี ยืนดักยืนคู่ครับ
อือหือซ้ายหน้าของมอลลี่แล้วดูมีถีบครับ แล้วดูสังเกตดูแก footwork ตลอดนะครับ
ใช่ใช่
อือหือซ้าย
ซ้ายเจอซ้ายครับ
อ้าวถีบขวาโอ้โหอารมณ์ดีครับอ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ย อ่าซ้ายสูงเลยครับอ่า
มีก้านคอครับ อ่ามีก้านคอให้เห็นแล้วครับมอลลี่ อือหือ โอ้ดูพยายามจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเลยครับมอลลี่
อืม
อือหือ
บอกแล้วไม่ใช่งานง่ายของเพชรตาปีครับ
อือหือ
อ่านี่คุณคุณแม่ลูกหนึ่งนะพี่ยศนะ
อ่า
อื มแกบอกว่าสู้เพื่อลูกครับอืม
มาดูภาพช้านะครับจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้วก็แทกหมัดแยบ ขยับถีบครับพยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับแล้วเจอแข้งขวาเอาเกี่ยวได้พยายามจะล็อกแล้วครับแต่เพชรตะปีนั้นโหนตัวขึ้นไป แล้วมีลูกทีมนะครับอาวุธแกหลากหลายนะครับเน้นนี่ครับจังหวะประสานแข้ง ซ้ายเจอซ้ายแล้วครับ ขยับก็ปู้โห เบาไปนิดนึงครับถ้าหนักกว่านี้นี่เป็นเรื่องเหมือนกันครับและนี่ครับจังหวะถีบของแก เอาละครับยกที่สองครับ เพชรตาปีนะครับ จอมเก๋าจากพังงาอย่างที่บอกครับแม่ลูกหนึ่งครับเจอกับมอลลี่
อ่าแก
Kiattipontip นะครับ
แกแกทำหลายอย่างนะพี่อ้นนะอืมขายอะไรกางเกงมวยเอออะไรเออเนี่ยแม่ขยันครับต้องบอกว่าเป็นเป็นเด็กที่ขยันเลยนะ
อืม โอ้โห พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับเพชรตาปี อ่ามอลลี่เกี่ยวได้เกี่ยวได้พยายามจะคืนครับ โอ้โหขยับวางซ้ายครับมอลลี่ แล้วพยายามเจาะล่างและมีลูกถีบครับ
โอ้แกออกไม่หยุดเลยนะครับอืม อ่าสเต็ปสเต็ปอ้าวเจอแข้งขวา
เพชรตาปีนั้นพยายามจะเน้นแหละครับอาวุธอ่ามอลลี่ขยับเข้ามาพยายามจะดูครับแก footwork ตลอดนะครับแล้วดึง อาศัยจังหวะเข้าเร็วออกเร็วตบด้วยฮุกซ้ายครับ
งานนี้ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับแข้งขวาครับโอ้โหช็อตนี้ครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
ถ้าชิงดำเป็นยังไงพี่อ้น
อ่า
นี่นะครับอาวุธสวยงามครับเราเรียกว่าเตะแล้วแช่เตะแล้วโชว์
อืม อืม อ่าไปเกี่ยวขาคู่ต่อสู้นี่ จากที่ได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบเลยครับ ขยับ ต้องเร็วกว่านี้เลยครับจังหวะถีบแม่นี่ครับแข้งขวาครับ เพชรตาปีพยายามจะเน้นเลยครับ
อ่า คือถ้าออกเยอะนี่ทางด้านมอลลี่จะออกเยอะกว่านะพี่อ้นนะแต่ว่าของเพชรตาปีคือกันจะเน้นครับ ไม่พร่ำเพรื่อครับ
พยายามจะใส่ลูกจังหวะเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับแต่ มอลลี่นั้นอาศัยลูกขยันครับแข้งซ้ายมีแข้งขวามีแล้วโอ้ตบด้วยฮุกซ้ายครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับเพชรตาปี
เอาละครับวัดกันที่การยืนระยะแล้วครับแบบนี้ครับอืม อ่าแข้งขวาครับอ่า
ขยับทีบ หมดยกครับ ดูครับจังหวะเกี่ยวเลยพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาของเพชรตาปีแม่ตบด้วยฮุกซ้าย แล้วพยายามจะลงล่างเลยครับ แต่จังหวะนี้ครับเตะขวาแล้วเกี่ยวแกโหนตัวขึ้นไปเลยครับ เก๋ากระดูกประสบการณ์เนื้อๆเลยครับลูกนี้เอาแล้วครับเกี่ยวได้ พยายามจะตัดล่างครับนี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายเจอขวาสวน
Ladies and gentlemen, it's a nice competition. We have a championship Patong Fight Night is weight one hundred fifty-six pounds between warrior from Australia and the warrior from France. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ Patong Fight Night ในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบหก ปอนด์ครับ โฮดี้คาร์เตอร์ครับจากออสเตรเลียเจอกับ ฟาริสอารุสจากฝรั่งเศสครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับมิสอนาสเตชา from Russia Spicy Ball
เดินทางสู่ยกที่สามนะครับ เราก็มาดูเกมการชกยกที่สามนะครับ มอลลี่เตะขวา พยายามจะขยับทีบแล้วครับ แล้วดึง โอ้โหจังหวะตัดล่าง
ต้องบอกว่าสายยาวๆครับเจอฮุกซ้ายเหมือนกันครับ ต่างคนต่างโดนเอา มา นี่ครับช็อตแบบนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
นี่คือลูกเก่งของเพชรตาปีครับ อ้าวเจอทีบ
อ่าขืนไปรับแข้งขวาล็อกแข้งขวานี่เสียเปรียบแล้วครับมอลลี่ เอาแล้วแข้งขวานี่ครับพอจับอีกแล้วครับ คือถ้าจับเมื่อไหร่นี่เสียเปรียบเพชรตาปี ชัดเจนเลยครับ
อืมคือ คือดูทรงแล้วมันสวยกว่าเลยครับจังหวะจับจังหวะเตะครับ อ่า ดูที่ว่ายืนระยะครับ คุณแม่ลูกหนึ่งเป็นยังไงครับแข้งซ้ายครับดีกรีทีมชาติไทยนะครับ
ขยับมาทีบครับมอลลี่ พยายามจะใส่ความเร็วครับ อ่าเอาแล้วครับถีบซ้าย อ่าเพชรตาปี ขยับเข้ามามอลลี่กระแทกหมัดเย็บซ้ายครับแล้ววางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายหน้าของเพชรตาปี โอ้โหตบด้วยฮุกซ้ายครับจังหวะสวนด้วยแข้งขวาแล้วครับเพชรตาปี
อ่าแลกกันสนุกครับซ้ายแกคือแกเป็น ทรงออกไม่หยุดนะครับแต่ว่านี่ครับเพชรตาปีแกดูเน้นๆนะครับกดมา อืม
โอ้วงในแกไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เออเอาละครับ โอ้โห
นี่ footwork footwork แกออกไปเรื่อยนะครับอืมซ้ายขวาอ่า
โอ้โหแล้วมีศอกสลับครับ มอลลี่ ทีบ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับอืมแข้งซ้ายเจอฮุกซ้ายครับ นี่ครับซ้ายหน้าของทางด้านเพชรตาปีครับอืม แม่เจอฮุกซ้ายของทางด้านมอลลี่ และจังหวะกดกดลงมาครับอืม แม่แต่ว่ามอลลี่นี่ตีโค้งมาเลยครับ อืม
ดูวงในแล้วเมื่อกี้นี่มอลลี่นั้นไม่ได้เสียเปรียบเพชรตาปีเลยนะครับ เราต้องจับตาดูก็ว่าทีมงานนั้นจะแก้ มวยอย่างไรครับ น่าติดตามนะครับ
อ่า
หมดจากรายการป่าตองคอมแบท ป่าตองไฟไนท์นะครับ
ไปไหน
วันพฤหัสบดี เราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ครับกับ Saturday Night นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ต่อด้วยวันอาทิตย์ครับ อาทิตย์ที่สิบสี่กันยายนนั้นเป็น
ป่าตองคอมแบทลีก
ป่าตองคอมแบท
อืม
นะครับ ช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย ถ่ายทอดสดนะครับดู อัดแน่นด้วย มวยที่ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ครับทีมงานเดียวกับป่าตองไฟไนท์นะครับอ่ะยกที่สี่ครับ
มาดูอันซี่ครับอ่า อ่าต้องบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับอืม
โอ้พยายามจะขยับถีบแล้ววางแข้งขวาวางแข้งซ้ายครับ อ่า มอลลี่วางขวาอืมเจอซ้าย วงใน ตี
วงในต้องดูว่าใครตีใครครับพยายามจะล็อก
ดูความเก๋าของเพชรตาปีครับแกตั้งกำแพงคาเลยครับ
ลูกแบบนี้ก็บอกกดหัวหายกันไปเลยครับ
อืม
อ่ะ แต่ว่ามอลลี่นี่มีลูกขยันครับเจอแข้งซ้ายครับ
โอ้โห พยายามจะขยับแล้วครับ
อืม
มอลลี่เบียดเข้ามาเจอแข้งขวาของเพชรตาปีแล้วอู้แกเตะแล้วคาเลยครับดูครับอือ
นี่แหละครับลูกเก๋าของแกครับแกมีลูกเก๋าให้เห็นครับ
อือ
อ่า โอ้มอลลี่นี่ทีบอ่า
ขยันออกอาวุธนะครับมอลลี่แต่ต้องบอกว่า อาวุธของแกนี่ไม่หนักพอครับเดี๋ยวดูครับโอ้โหเพชรตาปีนี่เลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
บอกว่าได้อย่างเสียอย่างครับได้อย่างเสียอย่างครับ มาวงในวงในไล่แขน
โอ้โหกดคอเหนียวเลยครับ เพชรตาปี
พยายามจะกินเหลี่ยมกินรูปกินทรงครับอ่ะ อืมประสานแข้งครับโอ้โห
มอลลี่ทีบครับ
อ่า
ขยับเข้ามาทีบแม่
โอ้โหครับเธอมาฉันคืนเลยครับเธอมาฉันคืน อ่าสะบัดแข้งครับบอลลี่ครับอืมเจอแข้งขวาแข้งซ้ายอ้าวมา
จังหวะฮุกซ้ายของแกทำได้ดีเหมือนกันครับแม่ มาดูจังหวะก็วางแข้งขวานะครับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวน อ่า ดูครับสปีดการออกอาวุธนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับนักชกจากอังกฤษมอลลี่แต่นี่ครับลูกเนื้อเนื้อเน้นเน้นนี่ต้องยกให้ทางฝั่งของเพชรตาปีเลยครับจังหวะวางแข้งขวาดูครับแม่ แล้ววางซ้ายพยายามจะเกี่ยวแล้วตบด้วยฮุกซ้ายนี่ครับ
มาดูกันที่อันห้าเลยครับพี่อ้นครับอื มากับคู่มวยหญิงชิงแชมเปี้ยนในกันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับ แชมป์ไปไหนครับไปพังงา <laughs> หรือว่าโน่นครับไปประเทศอังกฤษเลยครับ
ยกสุดท้ายนะครับ เพชรตาปี Jabang Don Mueang ครับ กับมอลลี่ Kiattipontip นะครับนักชกจากอังกฤษอ่าแล้วครับซ้าย มอลลี่เบียดเข้ามาวางแข้งขวาครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัด เพชรตาปีล็อกในตีเลยครับ มอลลี่พยายามจะขวางหน้าแต่โอ้โหดูแกล็อกเหนียวเหลือเกินครับ
แต่ว่าจังหวะเพชรตาปีจับได้เนี่ยมัน <laughs> มัน โอ้โหมันเข้าตาเหมือนกันครับอ้าวดีเบรกด้วยทีบครับ แข้งซ้ายเจอแข้งขวา
พยายามจะใส่สปีดความเร็วในการออกอาวุธแต่ไม่สามารถที่จะหยุดเพชรตาปีได้ครับเพชรตาปีนั้นอาศัยลูกเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ มอลลี่ขยับเข้ามา พยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับ ต่อยนี่ต้องบอกว่าต่อยแบบมอลลี่นี่ต่อยแบบ มวยไทยสมัครเล่นเลยครับ
ใช่
โอ้โห
คือแกออกอาวุธไม่หยุด
จังหวะ จังหวะวางซ้ายครับ พยายามจะเกี่ยวแล้วครับมอลลี่วางแข้งขวาแล้วนี่พยายามจะทิ้งหนึ่งหมัดครับแล้วล็อกใน เพชรตาปีนั้น เสียบมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อๆแล้วครับที่สำคัญนั้น จังหวะ ล็อกในนี่แกล็อกได้เปรียบครับเอาเหลี่ยมเอาทรง
มา พยายามจะเร่งเกมเหมือนเดิมครับตั้งแต่ยกแรกนะครับแกต่อยทรงนี้ครับมอลลี่ เข้าออกเร็วครับ
โอ้โหพยายามจะลงล่างนะครับ อืมแล้วเจอขวาสวน เพชรตาปีนี่โต้ทุกดอกทุกเม็ดเหมือนกันครับมอลลี่โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดครับ อ่าแล้วพยายามจะเบียดเข้ามา อยู่ที่ กรรมการแล้วครับ ว่าชอบชอบมวยประเภทไหน
อ่าหมดยกครับหมดยกหมดยก
ต้องชื่นชมแล้วครับทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ อ่านี่ครับ ภาพแห่งความประทับใจโอ้ อ่า ขยับ กระแทกหมัดเย็บซ้ายครับมอลลี่ หลอกแล้ววางแข้งซ้ายยังว่าประสานแข้งนะครับ อ่า เพชรตาปีบล็อกแล้ววางซ้ายพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับมอลลี่ แล้วก็โดดถีบ เอาละครับไปลุ้นกันครับ
Ladies and gentlemen, after five round in session, and the referee give the same score, give the winner forty-nine and lose forty-eight. The winner by unanimous decision. On the winner, the champion, Red Corner. And congratulations again for the new champion from Thailand Petchtaphi Jabang Don Mueang.